นัดแม่ผัวมาแม่ผัวฉันก็มาช้าเหลือเกินปกติฉันมาสายวันนี้ฉันมาก่อนฉันชนะ
โอ้ยได้ยินเลยนินทาแม่ผัวเดี๋ยว
ว้าย
ตบเลย
<laughs> ตายแล้วแม่ผัวจะตบฉันแล้ว
นินทาแม่ผัวได้ไงชายแม่ได้เดี๋ยวนี้นะอะไรก็เมียอะไรก็เมียลืมเลย
เอาก็ หวานไงแม่ไปค่ะ
ตามมาหอยตัวใหญ่ๆ
โอ้โห หอยใหญ่มาก
กุ้งก็ตัวใหญ่
กุ้งก็ตัวใหญ่แต่หอยใหญ่กว่าหอยแม่อีก <laughs> ของแม่สองฝาประกบกันแต่อันนี้ไม่ใหญ่มาก
กุ้งตัวใหญ่ๆ
เอาสิตัว
สด
สดด้วย
ใหญ่ๆสดตาใสกว่ากูอีกแต่จำกึงมาเสิร์ฟเองนะคะถือไว้อย่างนั้นละค่ะครึ่งชั่วโมงนะคะถือไหวไหมคะ
ไว้
ไหวค่ะ ตายแล้ว
อันนี้เมนูนี้ขึ้นชื่อ
อะไรอ่ะ
หัวนม MadamPam
หอยนางรม
อ๋อนึกว่านางรำ
<laughs> พอคุณเล่นแล้วค่ะหอยนางรำค่ะ <laughs> แม่บอกว่าดูหอยหอยใหญ่มาก
หอยใหญ่มาก
แม่ก็เลยบอกว่าเตี่ยคะหอยใหญ่มากค่ะเชียร์และชมชมไม่เท่าไหร่เตี่ยคะห้ามเคี้ยวนะคะอมคำเดียวให้หมดค่ะ <laughs> ด้วยความใหญ่คุณพี่มากินเนี่ยคุณพี่คิดว่าอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ ของเยอะนะ
อร่อยเหรอคะกี่ครั้งแล้วคะคุณพี่
ครั้งแรก
ครั้งแรกนะคะอร่อยค่ะแต่มากินครั้งแรกนะคะ
โป๊ะแล้ว
ครั้งเดียวติดใจครั้งเดียวติดใจค่ะดู
ตักผักเยอะแต่ตัวเองก็ไม่กินผัก
ก็ไปให้พ่อผัวแม่ผัวประจบแม่ผัว จะเอามรดก อันนี้หมูบางไหมคะไม่บางไม่กินนะคะ <laughs> น่ากินมากอะอลังการมาก
เป็นลูกสะใภ้แต่มันไม่ป้อนแม่ผัวล่ะฮะ
ก็แม่ผัวหนูมีมือมีตีนเขาก็ทำเองตักเองสิอยากกินอะไรกูจะรู้ไหมล่ะว่าเขาอยากกินอะไร
เล็งมาตั้งแต่ทีแรกแล้วเนี่ย
เล็งมาตั้งแต่ทีแรกระวังร้อนนะคะเอาสิ
เนื้อเด้ง
เขาเรียกหอยเด้งค่ะเตี่ย
ข้าวสวยมาแล้วเอาไป
รบกวนขอทูบด้วยค่ะ <laughs> MadamPam ชอบกินกับทูบค่ะ
แล้วแม่ไม่ป้อนลูกสะใภ้อ่ะ
เขามีผัวเขาก็ต้องป้อนผัวเขาจะมายุ่งอะไรกับลูกสะใภ้เขาล่ะ
ลูกสะใภ้มีมือมีตีน
เห็นปะคำเดียวกับดิฉันเลยค่ะ
กลับกันใช่
ที่เราอยากกินนะคะเป็นเนื้อหมูบด
แล้วทำไมไม่ใช้แม่ผัว
ให้เขากินก่อนเถอะขับรถมาเหนื่อยๆบ่นตลอดทางเตี่ยหูชาไปหมดแล้วตอนนี้เตี่ยไม่ทำอะไรแล้วกินอย่างเดียวเลย
อันนี้ของฉันจะเอาไปไหน
เอามาวางโชว์อันนี้ก็กินดิบหรือกินสุกล่ะ
กินดิบจ้า
ถ้าอย่างนั้นคุณก็กินชั้นดิบๆบ้างสิ
ก็กินดิบมาตลอดแหละจ้า
ดีนะไม่เอาน้ำร้อนลวก MadamPam ก่อน
แต่อย่าบอกว่านี่คือเคล็ดลับลูกสี่
แม่บอกว่าหัวเจ็บปิ
ต้องลองชิมซะหน่อย
คืนนี้แม่เจ็บปิแน่เลย
สงสัยได้ลูกอีกคน
สดมากครับอร่อยครับ
ถูกนะคะอร่อยเกินคำบรรยาย
อร่อยแล้วทำไมเหลือเปลือกอ่ะ
ก็เหลือไว้ให้ลูกกินไง
ใช่
เป็ดก็กินเปลือกไข่จะได้แข็งเปลือกหอยจะได้ไข่แข็งแข็งคุณกินเปลือกหอยคุณจะได้ไข่แข็งแข็ง โอเคไหมคะ
โอเคจ้ะ
ค่ะ
หัวไข่แข็งแล้วต้องทำยังไงต่อจ๊ะ
อยากจะให้ตอกไข่ต้มไข่หรือว่าทอดไข่ดีคะแม่ผัวคะถ้าผัวหนูไข่แข็งหนูจะทำยังไงดีคะ
เอามือตีให้มันนิ่มหน่อยจะได้อร่อย
อ๋อเห็นคนเกาหลีไงกินไข่ต้มชอบเอาทุบหัว ฉันก็เลยชอบเอาทุบหัว อันนี้เขาเรียกไก่คาราโอเกะค่ะเตีย
แล้วมันต้องใช้ไมลอยไหม
อ๋อไม่ต้องใช้ไมลอยเลยค่ะกินได้เลยค่ะกินเสร็จแล้วก็ต้องร้องโอ๊ยอร่อย
อ๋อ เหรอ
<laughs> แซลมอนซาซิมิ MadamPam ของชอบกินเลยค่ะ อร่อยอันนี้ปลาอะไรไม่รู้อ่ะกินก่อน บางทีไปกินที่อื่นมันคาวอ่ะกินไม่ได้เลยอะค่ะลูกคุณหนู <laughs> อร่อยมากแล้วนี่ค่ะแซลมอนดองไม่กินเผ็ดค่ะขอสักอันหนึ่งนะเขาบอกว่าเป็นของเด็ดที่นี่นะ แดงดึงมากแม่ผัวพ่อผัวฉันกินไม่หยุดเลยไม่คุยกับลูกไม่คุยอะไรเลยธรรมดาแทนที่จะถามว่างานเป็นไงบ้างเหนื่อยไหมง่วงไหมไม่ถามตั้งหน้าตั้งตากินกันอย่างเดียวเลยนั่งมาแล้ว30 นาทีไม่คุยกับฉันเลย
ก็หิวอ่ะ หิวอ่ะ
<laughs> เอ้าทำไมแหว่งแล้วล่ะฉันยังไม่ได้กินเลยคุณวิทย์ทำไมคุณกินไม่ชวนฉันเลยอ่ะ
ตั้งหัวความอ้วนมาแล้วตอนนี้ตั้งแต่ต้นปีเนี่ยตั้งเป้าว่าจะต้องมีซิกแพคให้ได้ ต้นปีหน้าละกันเอาใหม่
ช่างหัวมันเถอะค่ะ
<laughs> เมียจ๋า
อะไรคะ
อยากกินชีสบอลน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งนะนี่
<laughs> ชีสบอลนะคะชีสบอลแล้วค่ะ
เข้าใจหรือยังครับทำไมแม่ผัวลูกสะใภ้ถึงเข้ากันได้ดี
ฉันคิดว่าหนุ่มไข่นกกระทา กินก็ไม่สิเอาแน่จริงกินทั้งลูกสิอย่าคายออกมาสิ
ใช่จริงๆด้วย
อะไร
หัวนม MadamPam <laughs> ท่านผู้ชมเป็นสักขีพยานนะครับคืนนี้ MadamPam เจอกัน
เจอกันที่ไหนล่ะ
ที่บ้านนี่เดี๋ยวจะรับประกันได้ครับ ฝาบ้านแตกหัว MadamPam โนจะทำถึงขั้นนั้นได้ผมต้องขอคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญลูกสี่
ยอมแพ้แล้วอลิสมันยอมแพ้แล้ว
ยอมแพ้แล้ว
ครับแม่เก่งขนาดไหนอ่ะหมอบอกว่าตอนคลอดฉันเนี่ยฉันคลานออกมาได้เลยไม่ต้องเบ่ง
อีลูกเลว
ไม่ได้เผาที่
ขนาดทำหมันไปตั้ง8 ปียังมีน้องมาอีกคนดูที่ดูเตี่ยทำสิ
โอ้ยรุนแรงมากหมอเชือกฟางรัดไว้เหรอคะแม่
หมอก็ยังไม่เชื่อว่าแม่อยู่ๆมีน้องมาอีกคนได้ยังไงเพราะว่าทำหมันนั้นไม่ใช่ว่าผูกนะตัดออกจากกันเลยนะมันยังมาติดกันได้ดูสิ
อ๋อ เตี่ยมีอาชีพเป็นช่างเชื่อมค่ะ
เลือกไม่ถูกเลย จะกินหอยในมือเมียหรือจะกินหอยเมีย
<laughs> อันเนี้ยดองธรรมดานะแต่ของฉันดองฟอร์มาลีน
<laughs> ภูมิใจไหมครับแม่ลูกสะใภ้เป็นแบบนี้
จ้ะ
<laughs> คำเดียวจบ
แกะกุ้งให้มาดามกิน
ซ้อมติดเตียงแล้วค่ะ MadamPam
ลูกชายบอกว่าแม่แกะให้เมียผมกินหน่อยสิ
<laughs>
ความชั่วไม่เคยปราณี MadamPam
ตามหนึ่ง
<laughs> ขอบคุณค่ะ
เอาไม่ป้อนด้วยล่ะ
โห
กินเองได้ค่ะ แกะไม่หยุดเลยเห็นลูกสะใภ้ชอบกินกุ้งส่วนผัวให้แกะเอง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแกะให้
<laughs>
เดี๋ยวเตี๋ยแกะให้มาละ
ไม่เป็นไรครับแต่คุณค่ะ
อ่ะให้ลูกชายด้วยเดี๋ยวอ่ะ
เอาแม่ผัวก็ไม่หยุดเลยค่ะมากินกับครอบครัวอย่างเงี้ยโคตรคุ้มเลยนะน้ำจิ้มอร่อย
มีลูกสะใภ้แบบนี้ชอบที่ตรงไหน
นี่ระแวงนะเนี่ยระแวงนะ
ใช่ไหม แรกๆนะเรียบร้อยเรียบร้อยเดี๋ยวนี้โอ้โห
ฮะ ด่าแม่ผัวไปเล็บ <laughs> ตอนแรกเรียบร้อย
พูดเองนะพูดเองนะแม่ไม่ได้พูด
มา เจนสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างอะค่ะ
แล้วส่วนที่ไม่ชอบล่ะตรงไหนบ้าง
ทุกตรง
ชอบในตัว MadamPam ทุกอย่างเลยน่ารัก
เป็นคนสวยน่ารักกตัญญูรู้คุณ
ใช่ จ้าปากกับใจตรงกัน ถ้าไม่ถูกใจก็ด่าเลย
เรื่องของเรื่องคือเป็นคนไม่ ไม่กล้าด่าหรอกแม่ผัว
ด่าเมื่อไหร่เอาลูกชายคืน
โอ้ยแม่คะผู้ชายเขาเลือกแล้วค่ะเขาไม่ไปไหนแล้วค่ะ
แม่เดี๋ยวแม่ยกมรดกให้อะรับรอง
ว่าไง
อยากได้เมียไม่ได้อยากได้มรดก
จริงเหรอ
เพราะของเมียดอกกว่า กินจะหมดแล้วแม่เพิ่งมาบอกว่าที่นี่เขามีปูอัดไหม เอาค่ะคุณแม่ขาเชิญค่ะนะคะ
ค่ะ คุณลูกอภัย
แม่ต้มสิคะแม่นั่งเฉยๆทำไมล่ะคะต้มค่ะ
จ้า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 
เตี๋ยช่วย
อาเตี่ยก็ช่วยด้วยพ่อผัวแม่ผัวช่วย
จ้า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 
อันนี้ปลาเก๋าเนี่ย
กัน น้องปลาเก๋าเหรอคะ
ปลาเก๋านะปลาทะเลนะ
เตี่ยอย่ามัวแต่สังเกตว่าปลาเก๋าค่ะรู้แล้วค่ะลวกต่อไปค่ะน่ากินมากของหวานที่นี่เตี่ยยังไม่อิ่มเลยกินไปเรื่อยๆกินเป็นเพื่อนลูก ลูกกินก็แม่กินกินไปเลยค่ะ
กลัวมาดามกินเยอะเลยต้องมาแย่งกินหน่อยนึงเดี๋ยวลูกสะใภ้อ้วนเลยต้องแย่งกินจะได้เหลือน้อยๆ
อีกนิดเดียวจะ100 โลแล้วแม่บอก
อืม
ดอบเรื่องวันนี้เนี่ยรู้สึก happy มากเลยมากินนะคะ masaru shabu and sushi ของเขาอร่อยดีทุกอย่างเลยอร่อยเลิศกับคุณหลีก็ต้องยอมแล้วนะคะขอกินต่อก่อนนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะวันนี้ขอบคุณแม่ผัวและก็พ่อผัวด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
ให้เกียรติมากินกับลูกสะใภ้
ที่ปากคอเราะร้ายนิสัยก้าวร้าวนอนตื่นสาย
แม่ไม่ได้พูดสักคำหนึ่ง
พูดแทนแม่
อุ้ย
เขาพูดแทนแม่
อุ้ยอุ้ยอึ้งอึ้งแล้วค่ะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ